สบมบันเมื่อน,นี้เนาะแต่ว่าสีหน้าม่นเนาะสีเขียวโอ้คักข,ขนาดเลยสุดอลังการความยิ่งใหญ่และสิ่งทีสวยงามมหัศจรรย์ของธรรมชาตนะิเนาะขำทีขึ้นซื่อและใหญ่ที่สุดในแขวงขบวนและนอกจากนี้ก็ยังเป็นธ้รมชาตใหญ่ ในสปปราวเฮาเขานก็คือถ้ำลอดเซบังไฟจุดที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้แมนเปิดบริเวณทางด้านหน้าของปากถ้ำนั่นเองเด้อทุกท่านเขาจะเข้าไปในนี้ประมาณ200เมตรเนาะเข้าไปแล้วก็จะเห็นความสวยงามต่างๆเดี๋ยวจะพาทุกคนออกไปอันซี่น้องกันไปเบิ่งความสวยงามของธรรมชาติที่เพ่นสร้างขึ้นเอาไวใ้ให้เขาได้เห็นได้ชมน้องกันที่ว่าครั้งนี้เขาจะได้มีโอกาสเนาะได้เดินทางมา ขี่แข,ข่งขามวลแล้วก็มีความตั้งใจเนาะที่จะพาทุกท่านเที่ยวสมทำต่างๆแล้วก็ความสวยงามของทางบ้านเฮาทุกคนว่าเห็นบ่ความว่าน้ามันใสไหลเห็นห <een> ้อนหินทางด้านลุมแล้วเขาก็ยังเห็นตัวป่ามันตืมเนาะทุกคนอันนี้มาในระยะนี้เพ่นกก่ยังอันนั้นได้อยู่นะเฮาเที่ยวได้อยู่แต่ว่าเดือนหกมันว่าเขาจะเอาเ้ือขึ้นเนาะเดือนหกเดือนเจ็เพราะว่าหน้ามันจะหลแล้ว่นจะบ่สามารถพาเข้าไปแต่นอกจากนั้นก็กลับกลับมาเปิดขึ้นอีกประมาณเดือนไหนบัดนี้ เดือน11เาก็ได้พักยาวเลยนีัีแต่ว่ามาก่อนคราะก่อนนีุ้กทใจเขามีเป็นไฟเพื่อจะซองแล้วก็เขาจะมีเป็นเสือชสุดซี้บเาขาเพราะว่าตามที่ใกล้เพณนบอกนะว่านับแต่ปากถ้ำเนาเข้าไปหาด้านไหนเ,น,เนเป็นประมาณเก้เประมาณ200เมตรนาที่สามารถไปได้แต่ เขาไม่จริงแล้วทำนี้มันเงียวกว่าน,นั้นอีกเนาะที่เพิ่นได้สำรวจแต่เขายังว่าสามารถที่เข้าไปได้เหนือขน,นันนั้นเถอะยินเลยแหละเนาะทางด้านหน้าได้ยินปั่นว่าเสียนาน้ำตกความใสพูนาะความใสของน้ำ สีเขียวปูนดูนนเ,เข้าไปนะอันนี้มันนี่แหละมันรงสื่อว่ามันเป็นการาว่า,วาเขาจัดขึ้นมาเที่ยวในเึิงที่ว่ามันเป็นเครย่งคู่กันกับธรรมศาตรเนาะเคีย่งคู่กันกับวิถีชีวิตของสัตว์ในที่อาศัยอยู่ในในี้นะเพื่อนจะบบได้เอาแบบไฟซองแลนไฟเข้ามาให้มันุงอย่างสีนะเขาถ้าเขาเข้ามาอย่างสีเขาก็จะใส่เพียงแต่ว่าโคมอย่างสีเนะใส่โคมเข้ามาอย่างสินะเขา,าจึงจะได้เห็นว่า ความเป็นธรรมชาติาม,มันเป็นแบบใดนตัวเท่เนาะอุ้ยทางนั้นถึงคือนี่ก็คือการจะเป็น,น,นหินย้อยบอกงา,งามเลยทุกคนทางนั้นนี่ทุกคนเห็นปะประมาณนี้คุณขายกับหัวจุดนี้คือกันอยู่ใน,นนี้ก็มีป่าปะคือเป็นว่าวีว่าวีต้องเข้ามาฮอตพินละ่ะ มันคือห้ซึกเป็นวีวีจ้ะงแต่กับมันมีล้มทอ่อออกมาเลยเนาะทางนั้น,น,นาาาาเนาะขึ้นขึ้เฮอนี่ก็จะเป็นเฮาเฮาเฮาพายแบบนี้เลยทุกท่านนี่นะมันจะพายเข้ามาแบบนี้ระยะจากปากถ้ำเข้ามานี่สองร้อยเมตรเพิ่นวะที่เขาสามารถไปได้ในตอนนี้แล้วหลังจากนั้นเขาจะได้ย่างขึ้นไปอีกเพิ่นวะไปชมหินย้อย อันนี้มันทำรอดเซบังไฟเนะาะอยู่ที่เมืองบ่อลาพาแข่งขมวนเนาะออกจากตัวเมืองมานี่ประมาณซาวไปนาทีเนะาะ15กิโลกิโลจักกับประมาณซาวนทา,วาทีความจริงของถ้ำนี่ลึกเลึกเท่าไหร่ก็ใกล้ลึก12หลักเนาะความจริงของถ้ำนี่แต่ว่าเขาสามารถไปเที่ยวชมได้นี่ก็เข้าไปนี่ประมาณ200เมตรก็พอแล้วยนะท,ทานเนาะ ก็โอเคแล้วเขาได้เห็นความสวยง,งามของไม้ด้านในนี่แห้เนาะอ,อันนี้เขาจะสังเกตเหน็นมันจะเป็นเป็นสันเป็นสันสันสันเป็นประมาณนี้มืดขักเลยบาดน,นี่ทุกคนมาเห็นทางด้านนี้ปะ มันจะเป็นสายน้ําไปเลยเนาะเป็นสายน้าเป็นอันนั้นไปเลยรอดกับอันทำสมซื้อที่ว่าทารอดซีทาน้ารอดซีบังไฟอิลี่เนาะก็จะเป็นรอดไปเลยทุกคนไปเห็นว่านี่น้ำาลึกอยู่ได้นินี่นี่ทุกคนเห็นว่าน้ำก็จะเป็นสีเดียวกันหมดเลยความบางวามันสะท้อน เขพิซึกตอนนี้เป็นยังไงทุกคนห่วงเบาๆหัวใจครับเจ้ามันเต้นต,บต,บต,บตึบมันคิดไปทุกอย่างเลยฮะทุกคนเข้ามานนในฮอตในนี่ใจหนึ่งเขาก็อยากเข้ามาเห็นใจนึงเขาก็คิดไปต่างๆนั้นนะสิ่งที่เขาคิดคน,น,นั่นแหละทุกคนเนาะมันก็จะเป็นกุ้งก้วงอันนี้คือจุดที่เข้ามามันก็จะแยกออกมาประมาณนี้บริเวณภายใน้างหน้าก็นไม่ทางขึ้นอ๋อ อันนี้คือไป,ปไอีหล้วบอจุดน่นั้ามันมีหินควงน้ำไปอีกหน่อยอ๋อหินควงน้ำาเป็นเือพยักไปได้ไกลอมไม่มแขึ้นไปบนุดท่านมีนห,นยยหินน้อยเยหน้อยกน้ำ,น,น,ำน้ำนิ่งเน,ะน,น,นงาะจนปิดตะย่าน นิ่งหลายก็เข้ไปอในีน่นี่้นไปอีกว่อกีขยกเ้าทางนี้บ่ขึ้นก่อนแล้วก็ได้ขี่งากระปะขอยได้ขอยลอยหน้าโบกเก่งนี่นี่ทุกท่านอันนี้เพนเป็นเส้นทางที่เขาจะขึ้นไปเบงเหินย้อยทางด้านในถ้ร ทำตัวนี้เพิ่นจะบบได้มีการเอื้อนว่าอันนั้นไดนะ้เนาะเอาไฟเขามาใส่เพิ่นจะกธมรมชาตินี่เดี๋ควอว่าเน่าอันเจ้าของม่นเป็นคนตั้งประเทศดีเพิ่นก็มักในความเป็นธรรมชาติอยู่แล้วแบบนี้ละดีแล้วนั้นเป็นการทักษาสภาพภายด้านในของถ้ำโอ้ตัวนี้ก็งามแล้วเนาะข้างดานา,น,าน,นี่ก็ได้รัลษ์ศานะนา มนแมนมคือบาง,งสถานที่นี่นะเพิ่นกะเะเอาไฟขามาใส่ถ้เาเป็นต้นเือนเือสบตัวบ,ตวบิตัวบิ้งจะเขามาตัวบิ้งตัวบิ้งคือตัวจีอ่เอเอามันคือมีทางแยกเข้าไปทางไหนไมันเลือกได้นน่บัวเต่าบัาวเลือดได้เนาะแล้วกับวันใหญ่ได้บัวเว่าบัาวใหญ่ได้พูดเนาพูดเนา hmm. ทางฝาพนางทางฝทาา มามชุดอลังการโอ้ขันมาคนเดียวนี่บุคิดสิจักมาแล้วด้อยคอยว่าเอาน้ำละแบบนี้มันเงียบลายเกินไปนะทุกคนแต่ว่า เราะจะเห็นว่าหินย่อยนี่มันจะเกิดมันจะบูาตายเนาะเพราะว่าโมดิทึกการลุก,กวนหลายเกินไปนี่ทุกคนเห็นปะทางด้านนี้จะคมคงสวยงามมาไว้ได้นี่เพราะว่ามันจะบูเป็นการลุก,กวนธรรมชาติเ,าาาเนาะอยู่กับาาธรรมชาติก็จะเห็นมีนกมีเหี่ยงนี่ไงเนี้ย,ยเข้าไปนี่จักแมทอันไก่ จุดนี้ไข่ประมาณร้งงอยเมต็นี่อไข่กับเห็ดนะจุดนี้ก็ได้เห็ดนางล้มอ่ะเนาะทุกคนนี่นนเห็ดน,น,นี่นนะี่ะจุดนี้งามแท้นเนี่ยเราทำอยู่แข่งคำมวนนี่มันก็คือซื้อในเรื่องของเที่ยวทำอยู่แหละทำแต่ละบอ่อนี่ก็จะมีความเป็นเอกลัก,ก,กษณ์แล้วก็มีความแตกต่างกันอยู่และ ลักษณะชีช้นี่จะว่าเป็นก้อนใหญ่เลยนี่บริเวณทางด้านนี้นาด้านจอม่นหักออกมาทางด้านทึงนี่บอกนี่บมโบเห็นโบแมนด้วยนนมเนาะอัโบแมนหอยหักหอยน้ำย่อยป่าดอกเห็ดเนาะคล้ย <c oughs> ายกับดอกเห็ดเลยแต่ละจุดท่องเข้าไปอยง <c oughs> นี้สิไามอยู่นี่ จุดนี้จะออกเป็นออกเป็นสีเหลืองเหลืองเนาะอันนีแ้แต่ว่าเรื่องคมเหลือนี่ก็โปูงามอีกแบบหนึ่งตัวนี้ก็ได้จะออเป็นเหลือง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 แต่ว่าอากาศนิ่งนะอยู่นี่อากาศนิ่งนั่นจะเป็นเอาๆ,ๆอยู่ดิโอเคจ้า อย uh> yes ู่น si ี่เห็นฝนตกมาอยู่นี่เกษติบุมีน้ำพุ่งว่าอยู่ห้องรูมนี่ก็ได้มีน้ำเลยเนาะบรงสันทางการลักษณะอย่างเี้ยค่ะกับเถื่อนน้ำอย่งเี้สิเนาะนั่นแหละเราดูเราดูคนที่ช่วงเดินพกเดือนเช็ดไงล่ะอันนี้เขาเข้ามาได้ใกล้ใกล้ใกล้ชุดเราอันนี้เราอย่างไปต่อได้อีกไก่อยู่นี่ยังไปต่ออีกไก่โอ้โหเอาเช่นเล็กหน่อยนิดสินะเดี๋ยวชิฮอดอันเวลาเลิกเียกของไก่ นี่จะค่อยตามหาอันที่ว่าเที่ยวทำแบบว่าเพิ่นบบได้อันนั้นลบก่อนทำแล้วอ้ตัวนี้กลเดี๋ยวเยวสังเกตเมือตัวนี้เกิดได้จังไนเนาะมันมาได้แนวไนลักษณะของหินย่อยอย,อย่างนีมันเป็นอย่างจึงเกิดมาแบบนี้มันเกิดมาได้จากกี่ปีจึงเห็นประมาณนี้ ที่ถามว่าท่านผู้ชมเนาะอยากขิดความที่แบบว่าเพิ่นบ่ได้ตกแตง่งเอียงหลายเนาะให้มันอยู่คู่กันกับาาธรรมชาติอ่าเที่ยวแบบนี้หัน่นแนะนํามาเลยทาน้ํารอดเซบังไฟเนาะเมืองบัวเราพาแข่งคํามวนเดินทางมาเลยเดินท่านสะดวกสบายเนาะเส้นทางง่ายอนี้ก็อีกชุดนึงนี่เนาะเป็นอีกเวิร์หนึงนี่ก็อีกแบบนึงอีกนี่จุดเป็นประกายเพื่อน รอดนี้ไปอีกวะนี่มาแข่งขโมยนี่บได้มียงี้ยแล้วดิเียได้เที่ยวท,ท,ท,อทำอย่างเดียวแล้วก็มีต่ยางอย่างเดียวสองมือสาวมือวันนี้หมานยางเลยเหมือนว่าเขาผ่านประตูเว้กปานมันผ่านประตูแล้วก็ลอดเข้าไปอีกมิติหนึง่งของโพงถ้ำเลย นี่อันนี้จะเป็นโพงใหญ่แต่ก็ยังมีไต่ออีกู่บอกใกล้คุ้มคาแล้วทุกท่าลเลยเข้ามาได้สัมนียมาเห็นความสวยงามของธรรมชาติาของไฟล์ไดทามเห็นหินย้อยที่ว่าวา่าใหญ่เนาะเอ้ยเขาไปเห็นอยู่วังเวียงอย่างนีก็ยังโมใหญ่ทอยอยู่นี่อยู่นี่ใหญ่หลีเนาะตัวนี้แห้งบว่างใหญ่เลยพูดหินย้อยอยู่นี่เขาก็งงาม,งาม,งามอีกเนาะ ยอดยอดตนี้ให้งามอา้จะเป็นค่าให้งานกรับลูกตุ้มเป็นการห้อยลูกตุ้มนี่ภายในของถรประมาณนี้ยินได้เสียงข้าพเจ้าได้อยู่ในนะหันมาคนเดียวอันนี้ก็บบมาคือกันอีกละอันนี้ก็นเลยมเอาน้ำละอันนี้กตั้งอยู่ระหว่างกลางแต่ใจช่อยมัน เกิดปรากฏการณ์ของธรรมชาติเองเนะ้อยนี่คือเส้นกันอันนี้คือหมาอ่าเออคือหมาจอกเนาะ,ะหมาหรือหมูมือนีิอันเดือนอ่างวดแล้วนี่ออกหมาเลยด้ยวงวดนี้สิบวเป็นหมูอะหมหมูกระป่าบางงวดนี่นะดนีนี่ อ่ะจิ first, นจตนาการน้ำกันเด้อทุกคนนี่กายเป็นบอกว่าคือหมากระแมนเนาะคือหมาแต่ว่าเบิ่งอีสูงด้านนึงซุปทางด้านนี้ก็คือซุปคือกับหมูนี่เนาะนี่หมูลองวัดดวงมึงเด้อผู้ใดที่มัดแถวนี้พายฝนก็คือสิเป็นน้ำหมดแล้วเนาะแถวนี้น้ำไหลน้ำออกมาสังเกตมังเถื่อนอยู่ถึงพี่นาะเถื่อนอยู่นี่นี่เฉยว่ามาไวก็ถือว่ายังมีโชคความโชคดีที่ได้เข้ามา เกือบนะเพคุนบอกว่าทีซิปปลายเห็นว่เพื่อนสิเอาเงาขึ้นปิดแล้วปิดสถานที่ท่องเที่ยวแล้วเกือบเสียที่เอามาเนาะอันนี้อันนี้จะเป็นอย่างอะไรจุดนี้ปิดไปว่าบ่นเวลานำขึ้นมันจะไหลลงเลยนไปใส่ข้างหน้าพูดว่ามันเป็นเป็นอุ้ยอันนี้ป่านดอกเห็ดนี่ไง อ่นนะหนอฮิตทางเดี๋ยวเดี๋ยวอู้เลืกลงไปเลยตัวนี้นพุน่นหนอเอาหมายเขา,าว่ามา,ลา,ลาแล้วน้ำมาจะไหลไหลละลงมาใช่นี่ว่าเป็นเมืองโอ้เมืองพี่นอันน,นี้มักใหญ่ไหินย้อยแล้วกะ สังเกตเบิ้งทางด้านลุมพิมันจะปิดอย่างสีลงไปอย่างสีไปอย่างสีนี่นี่มันจะเนมไปด้วยสายตากระเห็นลุมลงไปฮู้นฮูนอ่ะบางคนเห็นบ่น่าจะหลอดลงหันสุดแล้วบอลลูนมันมีไปต่ออีกออกออกทางไม่หรือว่ากลับทางเก่า พี่เนาะคันมาเวลาช่วงมีฝนมาน้ามันก็คืนมนนาหาพี่เลยขาะถึงพี่ยังขณะถึงพี่เลยไปแางใดขันใดกู่เลยวะอู้อันนี้ฮังบักง,งามเลยเดี๋ยวมันต้องมุมเลยยิ่งสีเห็น เดวนี้นี่มันบนางใหญ่เลยนี่คุณเห็นบ่าวคออุเหรอหินย่อยจือว่าเดี๋นี่ใหญ่สุดละที่เคยไปมาทนะุกคนที่เขาเจ้าเคยไปมาคือว่าเห็นอยู่นี่ใหญ่สุดละที่ว่าเป็นคำที่เป็นหินย่อยขนาดนี้นี่ เห็นบบกใหญ่ๆดีเอาว่าเบิ่งผ่านกล้องเนี่ก็ใช่โป๊ปันใดดอกแต่ว่าเบิ่งมาเบิ่งด้วยสายตาเบิ่งด้วยตัวเองเนี่ยครจะเห็นความใหญ่มันเป็นแบบสลับซับซ้อนกันอยู่แล้วเชิงชีวะเชิงวะเชิงไหนดนอกโบราณที่จะบรรยายตื่นผมมันมันความอลังการนะนะแต่สังเกตเบิ่งด้านในปเป็นสันว์ใครก็บสบายดังอันนี้ คนเห็ดวะหรือมาธรรมชาติเห็ดอะไรนี่คนเห็ดโอ้ oh, คนกอมาพ่นใบบ่าขอพรใบบ่าขอเลขโอ้ oh. สาธุเด้อเปิดโชคเปิดสาตาให้ข้าพเจ้านี่ท่านได้มีเงินเที่ยวคำวันตอมือแรงได้ขอให้ถึกเด้ออันนี้เหมืนหอนเสาเนาะให้มันย่อยลงมาประจบซะกันเนสาอีกจุดหนึง่งให้ด้านในนี่ยังมียังไก่อีกบ่ยังบุกไก่อีกอ่าโอเค ย่างไก่ค่อยกับบัวไหว้เลยเด็ดเนี่มันบูมแม่แดงเดี๋ยวมันมันคิดไปทุกอย่างเลยในะในสมองตอนนี้นะค่อยคิดไปทุกอย่างแล้วเออมันมันรู้สึกอันนั้นจังไงด,ดูมันเงียบติดปกติจังไงด,ดูเอาชุด ยังบิชุดล็อตดิโนยังอีกแต่นี่มันก็จะค่อนข้างว่าจะเป็นห้องโถห้องโถขนาดใหญ่เนาะทุกคนนี่ใครแต่ว่าเพิ่อนอ่าบริมีโคมให้เขาเนาะไฟสายให้เขาไฟสายของเขาก็เอามาจแต่ไฟสายนิดน,น้ยนอยเนาะแยงอย่างก็พอได้จะเห็นทามันยงได้ทำเนี่ยต้องไฟระดับนี้เขาจึงสามารถเห็นภายด้านในของเขาแล้วก็ยางกลับอีกบาทาเนาะพอๆกันกลับยางมายางกลับกันเลย แต่ว่าทางด้านในนี่ได้ยินเสียงนกแอนน่นนี่อากาศอยู่นี่ก็ถามว่ามันเป็น่าไรมันก็เป็นอากาศแบบนิ่งๆนิ่งๆแต่ว่ามันก็หายใจโล่งอยู่แต่ว่าความรู้สึกของคนทอมอาจารย์คือกันเนาะแต่ว่าของช่งขรัพเจ้าคงช่วว่ามันเงียบเกินไปแล้วก็มืดแต่ว่าก็ดีได้ที่คนดจัดสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้ให้ เอเพียงอย่างเตะเอาเอาโฮมเข้ามาเนาะมันจะบูเป็นการนรบกวนธรรมชาติอยู่ในนี้จุดนี้ก็คือจะมีน้ำแล้วเนาะย้ำฝนมาแถวนี้สังเกตว่ามันจะเป็นโฮ่งเลยครับานี้อ๋ออันนี้มันตัวเขาเข้ามาครับเนาะเอาหมายเขาว่าเขายางนี่หมายเขาว่าขึ้นมาบึงทางด้านเถิงนี่เนาะยางโค้งมานี่อ๋อปากทำเขามาโอ้ยโดดลงอันนี้เลยได้ป้ะ ข้ามกลับทางนี้เลยได้ปะนี่ฝั่งนั้นน่ะหมายว่าเขาย่างโค้งเนี่ยกลับมาจุดเก่าอีกนี่แม่เออถ้าขี่เข้าไปยับเลต้องได้เข้าไปพื่นเลยเออโอ้ลึกอยู่เด้อเนาะทุกคนอันนี้คือปากทำที่เขามาคือจุดนั้นเขาขี่เขาเข้ามาโค้งทางด้านน่ะเนี่คือจุดสิ้นสุดทางด้านบริเวณภายด้านไหนที่เขาเข้ามาเที่ยวชมเขาก็จะเห็นบินหินย้อยอันนั้นเทิานี้เนี่ ลองเบิ่งเดอทุกทานมือน,นี้ได้ตัวดีละงวดแล้วนี่ออกมาและวนะงวดแล้วนี่ออกมาและมังวันนี้ลองหมู่เบิง่งคขันหมู่หมู่มีอยู่วะเด็กลาวนี่าลองลองหมู่เบิร์นเพื่อเพื่อนให้โชคให้ลาบเขากลับไปเป็นเ,นนนเที่ยวแม่บ้านมัน,ม,น,ม,น,ม,นมันเย็นดีแล้วก็อยู่ก็ร้้งนี้ก็ได้ คือคนเราเขาจะคนเราเขาจะหนาวแต่ว่าพลังเขาแต่ว่าม่นหนาว,วเนาะเลยนั่งสบาย<อ>ป่านี่นเสียงอย่างรดเนาะได้ยินเสียงน้นะนงงนำนะ ใช่นีป่ปลาลายปลาลายนี่ออกมาแล้ว ออกมาเข้าไปไหนเนาะก็ได้เห็นบรรยากาศเนาะการขี่เหือเข้าไปนะเราก็เข้าไปฮอดจุดเอินว่าบึงหินย้อยเนาะหินย้อยก็หินงามๆม,มีแต่หินจุดนี้ใหญ่เนาะทางด้านในก็ได้ทุกคนบรรยากาศทางด้านนอกจะเป็นปากทำไข่ก,กับดอกบัวเนาะอย่างสีเขาเข้ามาจะเป็นทำใหญ่ๆทำน้ำรอดเซีางไ,งไฟ อีกหนึ่งโลเคชั่นของการท่องเที่ยวอ,อยู่ที่แข่งข้ามวลเมืองบัวรพาปูนอป่าปูนป่าปะาตปุตปกใหญ่เลยเล็กเสือออกเลขป่าสนะมานน้ำเนนี้เนาะแต่ว่าสีน้ำบุญเนาะสีเขียวโอ้คักขนาดเลย มันมันอยู่บนไหนอันเสียงน้ำนี่นะเสียงน้ำเนี่ยมันอยู่บนไหนอ๋น <c oughs> เอ,อเสียงน้องขนาดเนาะผู้คนปากค่อมกว้างๆเลยเอ,อันนี้มันจะเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะนี่เน,นี่ยมันมันจะเป็นแบบมันลอดไปตามหินเนาะลอดไปตามหินมันก็กลายเป็นเสียงน้องน้ำไป จบสมบูรณ์เออบริเวณปากทางด้านหน้าของถ้ำนำรดสีบางไฟเราก็จะเห็นว่าเป็นค่ายขึ้นกันับดอกบวัวเป็นสามเหลี่ยมเนาะที่เป็นสันเป็นสันแล้วก็จะมีปากโพ่งที่ใหญ่เข้าไปทางด้านในและนอกจากนี้บริเวณทางด้านหน้าก็จะเห็นเป็นก้อนหินขนาดใหญ่เนาะที่บังทางปากถ้ำเอาไว้แล้วก็จะมีสายน้ําที่ไหลออกมาเขาจะได้ยนินเสียงเปรียบเหมือนว่า น้ำตกเนาะแล้วทางบริเวณทางด้านหน้าเขาก็จะเห็นมีป็นป่าเนาะชีเพินอนุรักษ์เอาไว้บริเวณที่โคเช่นน,นะวะป่ามีตัวใหญ่ทางด้านนี้นี่บักหลายเลยทุกคนมึงยู่ทางก,กล้องอาจจะ no, โบเ,เ,เห็นเนาะเห็นตัวป่าแต่ว่าข้าพเจ้านี่น้่เห็นตัวป่าเนาะทางด้านนี้บริเวณทางด้านหน้าถ้ำอันนี้ก็คือจุดที่น้ําไหลออกมาทางด้านนี้เนาะก็คือลักษณะของบริเวณทางด้านหน้าเนาะและนอกจากนี้เขาก็จะเห็นเป็นวังขนาดใหญ่ทางด้านหน้านี้ เป็นวังน้ําสีเขียวเลยเนาะทางบริเวณนี้คนข้างว่าจะสวยงามเลยแหละแล้วเพื่อนก็นเช่ดเป็นจุดพักลินเนาะให้เขามานังนน่งลินนั่งเที่ยวในจุดนี้ได้เนาะบริเวณทางด้านนี้ในชวนของขอบเขตพื้นทีน่นี้ก็จะเป็นวังน้ําลงลินน้ําได้แล้วก็จะมีหาดทรายทางนั้นเนาะอันนี้ก็คือบริเวณทางด้านหน้าของปากถา้ำน้ำรอดเซบยงฝเมืองบวชลวาภาแข่งคำมวลนั่นเองเด้อทุกคน มีโอกาสได้เดินทางมาเที่ยวามาัลลินเนะาะ่าได้มาทางนี้ทานก็สามารถาม,มาได้เพราะว่าปัจจุบผลผลันะนี่เส้นทางที่เข้ามาหาเมืองบวัวหานี่ดีี่เนาะคุณเป็นทั้งอย่างเราเข้ามาเลยเป็นเหตุทางใหม่ปัจจุบันนี็สะดวกสบายเนะาะใช้เวลาแป๊บเดียวขี่รถเข้ามาฮอดเลยเนาะสำหรับฮอดเมืองของเพื่อนทุกอย่างอำนวยความสะดวกเนาะเส้นทางที่พักห,หาอาหารการกินมีรบเนาะ คนทุกคนช้อนตกปลาเนาะพูดเนาะเจนบอกนี่ตัดแรงสิลองชื่อเลขป่าลองเบิ้งเนาะเมื่อนี้เลขลาวออกนะหวยลาวออกนี้อันที่เจนเป็นวังเป็นวังน้ำนิ่งในทางด้านนอกทางด้านนี้นิ่งไปเลยแล้วก็จะมีสายออกไปคณน้ำตืมน้ำไหลออกมาทางด้านปากถ้ำกับเป็นวังสงวนเนาะห้ามหาป่าเนาะในเขตพื้นที่นี้ จะบ่าสามารถหาปลาหาในจุดนี้ได้เนาะก็จะเห็นปลาลอยทางด้านหน้าหน้าน้ำเตีมไปเบิดเลยอันที่เข้าไปเจ้าซึนชมการจัดเนาะของถรของเพื่อนเปนเพื่นจัดให้มันเป็นเที่ยวแบบาการอนุรักษ์ของธรรมชาติที่แท้จริงเลยเนาะภาย้าในของทรรเพิ่นบบได้มีการตบแตง่งบ่ได้มีการประดับประดาเอ้ย้อมไฟเพื่อนเฮดไต้มีแี่คันใดญ่ยางให้เขาเข้าไปมันสะดวกสบายเท่านั้นเนองเนาะ ปีกเขตวันะงสงวนเปีกเขียดเอาวังสงวนเฮามากอะหากว่าเฮ้าห้ามป้ายโลงดินหน้าไม่เขตวังสงวนยังนิดขาดเนาะเป็นที่จุดนี้เา,ห,าห้ามเขนบอกว่าในช่วงปีใหม่ลาวเนาะแถวพื้นที่ทางนี้จะจะมีนักท่องเที่ยวเนาะของเมืองคนเองนี่แหลนะเนาะวางการเทียงนี่เขามาลินมาเที่ยวในจุดนี้ น้เลือกได้นี่คนสังเกตบึกในบริเวณทางด้านนี้เลือกพอสมควรระดับหนึ่งพูดเลรอเนาะอันนี้ก็แม่นเป็นสีสันนะแล้วก็บรรยากาศความสวยงามของทํำน้ำรอดสีวางไฟเนาะเมืองบัวรพาเข้งคำามวันที่ตามต่อเนาะว่าจะพาทุกท่านไปเที่ยวพื้นที่เด็ดตื่มอีกแล้วก็ ใบสมความสวยงามธรรมชาติของบ้านเฮาเติมอีกเนาะ